ท่านของพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้เป็นการสัมมนา ครั้งแรกนะครับ หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ว่าใส่เสื้อไม้รอเนาะ ว่าเป็นสสไม้เนี่ยใส่เสื้อไม้รอเนาะ ขอบคุณที่นั่งนะครับอย่างน้อยก็รุดมาเกตหนึ่ง ไม่ใช่ของผม อายุผู้แข็ง ครับ ใช่ครับ การทรงตัว ทางการแพทย์เนี่ย
นะ
เป็นวิธีทดสอบนะครับเรื่องการทรงตัวของ ขอบคุณมากครับ
มองเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่ได้มีประเด็นอะไรครับ ในมิติทางการเมืองเนี่ย ความเห็น ความคิดแนวทางนะครับที่มีความหลากหลายอย่างนี้มันถือเป็นสีสันที่ดี นะครับมันก็เป็นสีสันที่ดีส่วนจะเป็นไปตาม ที่เขาเสนอเขามองเขาคิดหรือไม่เนี่ย มันก็ขึ้นกับข้อเท็จจริงและเหตุการณ์และก็ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้น แต่องค์กรทางการเมืองสถาบันทางการเมืองต้องมีหลักขับต้องยึดหลักให้มั่นนะครับโดยเฉพาะเสียงข้างมากพี่น้องประชาชนเนี่ย
มองว่า การปล่อยแบบนี้ฮะจะเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มีการปล่อยข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหลังเลือกตั้งเป็นการทำลายเพื่อไทยอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
มันเป็นกระบวนการต่อเนื่อง นะครับ เพื่อไทยเราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะนะครับ เราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะ141ที่ได้มาเนี่ยส่วนหนึ่งนี่เกิดจากเรื่องนี้ เขาสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ เขาทำลายเพื่อไทยได้ และเพื่อไทยยังจะโง่ให้เขาทำลายต่อเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อไทยไม่ทำนะ
โอเคนะครับ
ครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับ
นะ
ขออภัยที่พูดแรงไปนิด
สส141คนในครั้งนี้เนี่ย จริงๆแล้วมีสสใหม่เกินกว่าครึ่งหนึ่งด้วยนะครับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นสสใหม่หลายคนเพราะนั้นเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งที่พรรคจะต้องมีการจัดสัมมนาในวันนี้ให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อเตรียมนะครับเตรียมการทำงานซึ่งมีระยะเวลาไม่นานนักนะครับ10 กว่าวันสภาก็เปิดแล้วนะครับ เพราะนั้นแล้วพรรคจึงมีความเตรียมพร้อมในวันนี้ครับขออนุญาตเรียนเสริมจากท่านหัวหน้าในประเด็นนี้ครับ
การเปิดโอกาสให้สสได้มีการพูดคุยด้วยรวมถึงเรื่องของตำแหน่งประธานสภาด้วยไหมคะ หลังจากที่มีกรณีไลน์หลุดออกมาว่าสสในพรรคเองก็ไม่พอใจเรื่องของเพื่อไทยเองจะยกตำแหน่งให้ทางก้าวไกล
ขออนุญาตหัวหน้านะฮะ หลักๆจะมีอยู่2เรื่องนะฮะวันนี้ก็คือจะเป็นการเปิดใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องประธานสภานะครับที่มีสมาชิกบางท่านเนี่ยอยากแสดงความคิดเห็นในวงของพรรคนะครับนอกจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญคือหลังการเลือกตั้งเนี่ยเรายังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะครับเพราะนั้นแล้วก็ถือโอกาสนี้ได้มาใครมีอะไรเรื่อง ถอดบทเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งก็สามารถนำมาพูดในวงนี้ได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องสองเรื่องหลักนะครับผมเข้าใจว่า วันนี้จะมี ความคิดเห็นที่หลากหลายนะครับก็ขอให้รอฟังดูนะครับรอฟังดู
และความไม่พอใจของสสนี่จริงไหมคะ
ผมตอบประเด็นนี้ก็เลยกันฮะ คือเราเป็น องค์กรทางการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองนะครับมีคนความหลากหลายมาก โดยเฉพาะเรื่องของความเห็นต่างเนี่ยอันนี้เป็นหลักที่เราให้ความสำคัญ เรายอมรับนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันย่อมมีความคิดความเห็นที่หลากหลายนะครับในมุมของสมาชิก นะครับ ทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยถือเป็นเรื่องธรรมดานะครับ จะตีความว่าเป็นความ ไม่พอใจ โกรธเคืองคับแค้นใจหรือไม่อันนี้ขึ้นกับอารมณ์แต่ละท่านแต่ละคนไปนะครับ ทางพรรคเองเราก็ถือว่าเป็นความสวยงาม ในระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติ เรา ฐานะที่เป็นฝ่ายบริหารเนี่ยก็มีหน้าที่จะต้องฟัง มีหน้าที่จะต้องพูดคุยนะครับเพื่อนำความเห็นต่างเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นความเห็นร่วมของพรรคให้ได้ ถือเป็นเรื่องธรรมดาครับ
มองยังไงคะมีกระแสข่าวว่าพลังประชารัฐเองก็จะเสนอชื่อคุณสุชาตินะคะแข่ง ประธานสภา
มองยังไงนี่ผมมองยังไงผมก็มองไม่เห็นนะ มองยังไงก็มองไม่เห็นหรอกเพราะว่าการที่พรรคจะทำอะไรไปจริงอยู่ครับในการทำหน้าที่ของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันเป็นเอกสิทธิ์ ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญแต่ว่าเราอยู่ในฐานะที่เป็น องค์กรทางการเมืองเป็นสถาบันการเมืองเป็นพรรคการเมืองเนี่ยย่อมมีความคิดความเห็น หลักสำคัญที่เราทิ้งไม่ได้คือหลักเสียงข้างมากเคารพสิทธิ์เสียงข้างน้อยนะครับ นั่นใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการทำงานพรรคมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีถ้ามีความเห็นต่าง หลากหลายอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องมีความเห็นร่วมของพรรคให้ได้ก่อนที่จะไปบอกว่าจะทำนู่นทำนี่นะครับ จะให้คนนู้นยื่นให้คนนี้ยื่นเนี่ย มันต้องเป็นความเห็นจากพรรคไปก่อนแล้วผมก็เชื่อว่าพรรคเราเนี่ยสามารถที่จะมีความเห็นร่วมตรงนี้ได้
แสดงว่าเรื่องนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยใช่ไหมฮะถ้าพรรคอื่นจะมาเสนอคนของเราไปเป็นประธานสภาอะไรเงี้ยครับ
เราไปห้ามพรรคอื่นในการเสนอไม่ได้นะครับเขาอาจจะเสนอได้แต่ การจัดการการบริหารจัดการของพรรคเราคนของเราเองต้องเป็นไปตามความเห็นของพรรค เป็นไปมาตามมติพรรค ผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้ามีการเสนอชื่อผมเนี่ยผมประกาศถอนตัวทางสภา ผมพูดตรงนี้ไว้เลยนะครับ ถ้ามีการเสนอชื่อผมเนี่ย โดยที่เราไม่รู้ แล้วมติพรรคเรามาชัดเจนว่าเราจะต้องสนับสนุน ตามหลักการที่เราได้แถลงไว้เนี่ยนะครับ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งลุกขึ้นมาเสนอชื่อผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วแข่งประธานสภาเนี่ยผมก็จะลุกขึ้นบอกผมขอถอนตัว
แสดงว่าการโหวตเรื่องนี้นะฮะจะเป็นมติของพรรคชัดเจนใช่ไหมฮะ
คือเราต้องมีเสียงข้างมากของพรรคเป็นมติไปนะครับ เราต้องยอมรับความเห็นต่างไงครับ เราจะให้ความเห็นต่าง ปล่อยไปอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีความเห็นร่วมแล้วเนี่ยในเรื่องของระบบรัฐสภานะครับระบบเสียงข้างมากเนี่ย มันคือความขัดแย้ง
แล้วมองการปล่อยข่าว
ค่ะสอบถามการประชุมวันนี้ค่ะ เรามีรายละเอียดอะไรที่จะต้องพูดคุยกับสสบ้างอะ
การประชุมวันนี้เนี่ยเดิมพรรคจัดเตรียมเพื่อเตรียมว่าที่ผู้สมัครของเราและว่าที่สสของเรานะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเป็น เตรียมตัว ว่าที่สสของเรา ตอนที่เรา จัดครั้งแรกนะครับที่วางแนวทางเอาไว้เนี่ยเผอิญกกต.เขาประกาศรับรองก่อน เลยวันนี้ก็เลยเป็นการเตรียมพร้อม สำหรับสสพรรคเพื่อไทยทั้ง141ท่านนะครับ จะเป็นการจัดประชุมสัมมนานะครับระหว่าง ตัวสส ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสส ที่เคยเป็นอดีตสสมาหรือสสใหม่ป้ายแดงเลยเนี่ยเราก็มาจัดสัมมนาร่วมกัน ทั้ง141ท่านเนี่ยนะครับ จากทีมวิทยากรทีมคณะผู้บริหารนะครับ วัตถุประสงค์เราก็เพื่อจะเป็นการเตรียมพร้อมนะครับสำหรับสสพรรคเพื่อไทยเพื่อไปทำหน้าที่ นะครับทำหน้าที่ที่สำคัญก็คือหน้าที่ ในสภาในรัฐสภาทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ทำหน้าที่ในการที่จะเป็นสสของพรรค นะครับทำหน้าที่ที่จะเป็นสสของพี่น้องประชาชนในการที่จะประสานงานทำงานต่างๆระหว่าง พรรคกับพื้นที่ระหว่าง พื้นที่กับพรรคกับทางรัฐบาล เพราะปีนี้เรามั่นใจว่าเราเป็นรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่ในการที่จะทำหน้าที่ในการสนับสนุน รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในสภานะครับเรื่องของการนโยบาย ลงสู่ปฏิบัติในพื้นที่ติดตามประเมินนโยบายต่างๆแล้วก็รับฟังสะท้อนปัญหาจากพี่น้องประชาชน ในเรื่องของการนโยบายสู่ปฏิบัติแล้วเนี่ยจะมีประเด็นมีปัญหามีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรก็เป็นหน้าที่ที่เราจะได้มอบหมายพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ในการดำเนินการเนี่ยเราก็แบ่งเป็นส่วนๆนะครับช่วงเช้าเนี่ยหลังจากที่ผมเปิดสัมมนาแล้วเนี่ย เราจะมีช่วงเวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงที่ท่านเลขาได้จัดไว้นะครับเป็นช่วง เปิดใจ
เปิดใจ
เพื่ออนาคตไทยเพื่ออนาคตของพรรคเพื่อไทย เราจะมีเวลา2 ชั่วโมงช่วงนี้ก็จะเป็นการ ให้ สมาชิกเรานะครับคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดได้มีโอกาสได้แสดงความคิดความเห็น ทุกมิตินะครับทุกเรื่องที่ต้องการเห็นเป็นอนาคต ของพรรคอนาคตของประเทศ ในบทบาทหน้าที่ของเขา ที่ต้องการที่จะให้พรรคทำอะไรต้องการให้ประเทศเป็นไปอย่างไรเนี่ยช่วงนี้เราก็จะเปิดใจเดี๋ยวท่านเลขาคงจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในประเด็นนี้ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเนี่ยเราแบ่งการสัมมนาออกเป็น3ห้องนะครับ3ห้องแบ่งสสเป็น3กลุ่ม จาก141ท่านเนี่ยกลุ่มแรกก็จะมีวิทยากรที่เข้าไปพบปะ พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่อง กติกานะครับมารยาทกฎหมายข้อบังคับอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ทั้งหมดนะครับ อยู่ในห้องนี้ ห้องที่2ก็จะเป็นเรื่องบทบาทหน้าที่ ของตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นบทบาทหน้าที่ในพรรค บทบาทหน้าที่ในพื้นที่บทบาทหน้าที่ในสภาบทบาทหน้าที่ต่อรัฐบาลก็จะอยู่ในห้องที่2ห้องที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ มุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานประสานงาน นะครับ เชื่อมระหว่าง3ส่วนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคเป็นรัฐบาลเป็นพื้นที่เนี่ย ก็จะเน้นในห้องที่3อันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราจะจัดสัมมนาทั้งหมดวันนี้นะครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่หัวหน้าพรรคได้กล่าวเปิดสัมมนาแล้วนะครับ เราจะเปิดโอกาสให้สมาชิกสสใหม่ของพรรคเพื่อไทยนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางในทุกประเด็น นะครับที่สงสัยแล้วก็ อยากจะให้พรรคเดินไปในทิศทางไหนนะครับ ก็จะเป็นการใช้เวลาในช่วงนั้นประมาณสัก2 ชั่วโมง นะครับหลังจากนั้นในช่วงบ่ายเนี่ย เราก็จะให้สสทุกคนเนี่ย ได้แนะนำเรื่ององค์ความรู้เกี่ยวกับการทำงานในรัฐสภา การรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับการประชุมสภานะครับการยื่นญัตติกระทู้เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่างๆที่สสจำเป็นต้องรู้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า บทบาทของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยในการทำงานร่วมกับ ประสานงานกับพรรค ประสานงานกับประชาชนประสานงานกับสภานะครับซึ่งเป็นบทบาทที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเปิดโอกาสให้สสได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่นะครับ
ตัวรัฐธรรมนูญตัวกฎหมายมันคงอ่านไม่สนุกหรอกครับ แต่มันจะสนุกมากว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในสภาแล้วเราหันหน้าไปถามคนผู้รู้ผู้นั้น และเขาก็สามารถที่จะอธิบายให้เรา ไม่ว่าจะเป็นตัวบทหรือการนำไปใช้ได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมก็ให้กำลังใจท่านสส ที่เพิ่งเข้ามานะครับไม่ยากเกินกว่าที่พวกเราจะเรียนรู้ เพราะเรียนรู้จากการทำงานจริงเนี่ยมันจะเป็นการเรียนรู้ที่ ส่งคุณค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับ ดังนั้นความเป็นเพื่อไทยเราก็จะมีการกล่อมเกลาแบบนั้น มั่นใจว่าได้ดีกว่าพรรคอื่นๆด้วยนะครับเพราะเรามีประสบการณ์ที่ส่งมอบรุ่นต่อรุ่นได้ ก็ฝากรุ่นพี่ๆนะครับได้ช่วย แบ่งปันได้ช่วยเฝ้าดูได้ช่วยแนะนำ คนที่เข้ามาใหม่ เพราะว่า รัฐสภาไทยสภาผู้แทนราษฎรไทยเรานะครับ มีวิถีมีธรรมเนียมปฏิบัติอยู่พอสมควร ในสมัยที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ แบบแผนประเพณีปฏิบัติที่ดีงามหลายๆเรื่องถูกเพิกเฉยละเลยไป โดยเฉพาะ ก่อนที่เราจะย้าย รัฐสภาเรานะครับไปอยู่ที่เกียรติกายเนี่ย เรามีรัฐสภาอยู่ในเขตพระราชฐาน ตอนนั้นยิ่งเข้มข้นมากนะครับ ยิ่งเข้มข้นมาก เพราะฉะนั้นข้อบังคับ วิธีการปฏิบัติของความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่พี่น้องเขาเฝ้ามองเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ฝากทุกท่านได้ช่วยกันศึกษาเรียนรู้เพื่อไปทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดให้สมกับเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน พี่ๆน้องๆที่เคารพครับผมมั่นใจว่าเวทีนี้ ในวันนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับการนำทำหน้าที่ของพวกเรา ในมุมของ ทางด้านคณะผู้บริหารนะครับผมในฐานะหัวหน้าพรรค รองหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารทุกท่านตลอดจนคณะผู้บริหาร ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะครับยินดีนะครับ ยินดี สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเวทีนี้วันนี้ มันจะเป็นเสมือนเครื่องมือที่ดี สำหรับการทำหน้าที่ของพวกเรานั่นหมายถึงพรรคเพื่อไทยด้วย เรามุ่งมั่นให้สมาชิกเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เช่นเดียวกันครับเราก็มุ่งมั่นว่า พรรคเพื่อไทยของเราก็จะตอบสนอง ต่อความต้องการต่อวิถีประชาธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด โดยเฉพาะคำว่าสถาบันทางการเมือง จุดเริ่มต้นวันนี้ก็อาจจะมาแต่งเติมเสริมความเป็น สถาบันการเมืองของพรรคเพื่อไทยเรา ให้คงอยู่สถาพร เพื่อประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่เพื่อประชาธิปไตยที่แท้จริงที่พวกเรามุ่งหวังและลูกหลานเรามุ่งหวังต่อไป รับโอกาสนี้ในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับต้องขอบคุณกองทุนพัฒนาการเมือง จากสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งที่สนับสนุนงบประมาณในการจัดอบรมสัมมนา เป็นเวทีพัฒนาศักยภาพตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วหวังว่าวัตถุประสงค์นั้นจะสำเร็จผล เป็นประโยชน์กับพวกเราและเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนบัดนี้ได้โอกาสอันสมควรแล้วผม ขอเปิดโครงการ สัมมนาพัฒนาศักยภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยและบุคลากรทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยณบัดนี้ครับ
ขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรคนะครับ
ได้รับการมอบอำนาจจากพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา พวกเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ 26 ในนามของพรรค ต้องขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพรักทุกท่านที่ท่านทำงานอย่างหนัก จนได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน และขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ได้รับการประกาศรับรอง จากคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมา สำหรับการจัดสัมมนาในวันนี้นะครับ ทางพรรคเพื่อไทยเอง โดยทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะสมาชิกพวกเรา ได้มีความเห็นร่วมกันว่าการที่พวกเราจะทำหน้าที่ ของพวกเราให้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะ หน้าที่ของความเป็นผู้แทนราษฎร มันมีความจำเป็นและมีความสำคัญ จริงอยู่ครับพวกเรามีความหลากหลายมาก ทั้งที่เป็นสส8 สมัย 9 สมัย 10 สมัย เป็นสสรุ่นกลางนะครับ เป็นสสรุ่นแรกสสป้ายแดง ซึ่งมีความ คละเคล้าผสมปนเปกันนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้มีการ ตอบสนองต่อการทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะ สภาผู้แทนราษฎรชุดนี้เนี่ย บทบาทหน้าที่ภารกิจที่พวกเราต้องทำหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย มีความแตกต่างหลากหลายมาก ประการที่หนึ่งครับเรามีความมั่นใจว่าเราจะเป็น พรรค ร่วมรัฐบาล อยู่ใน คณะรัฐมนตรีอยู่ในคณะรัฐบาลที่จะทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้น หน้าที่ของพวกเรานะครับ เลยมีความเชื่อมโยง นะครับ เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนหลายมิติ มิติที่หนึ่งอย่างผมกราบเรียนไปแล้วก็คือทำหน้าที่ในการ เป็นผู้สนับสนุนนะครับ รัฐบาล เป็นสสรัฐบาล หน้าที่ที่สองครับนี่เป็นหน้าที่หลักสำคัญที่สุดก็คือหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตราพระราชบัญญัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในการที่จะให้ความเห็นชอบบุคคล เช่นนายกรัฐมนตรีหรือประธานสภาผู้แทนราษฎร รองประธานสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงตำแหน่งอื่นๆที่อยู่ใน หน้าที่และอำนาจของพวกเรา และนอกจากนั้นนะครับ หน้าที่ที่พวกเราเองไม่ถูกบัญญัติไว้ในบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เป็นไปตามจารีตประเพณีที่ต้องยึดถือปฏิบัติก็คือหน้าที่ต่อพี่น้องประชาชน แม้ไม่ได้เขียนกฎหมายนะครับ แต่พรรคเพื่อไทยเราเองเรายึดมั่นในวิถีของการทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนมาตลอด นี่คือความจำเป็นและสำคัญที่เราจะได้มาจัดเวทีสัมมนาในวันนี้นะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับทุกๆท่าน ทำหน้าที่ในนามของสสรัฐบาลทำหน้าที่ในนามของฝ่ายนิติบัญญัติ ทำหน้าที่ในนามของพรรค ทำหน้าที่ในนามของตัวแทนพี่น้องประชาชนที่จะเชื่อมประสาน ทั้ง3ฝ่ายเข้าด้วยกัน เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติบ้านเมือง ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้แทนราษฎรที่เคารพครับวันนี้ตั้งแต่ หลังจากที่ผมเปิดสัมมนาแล้วเนี่ยเราจะมีเวที นะครับเปิดโอกาสให้กับ พี่ๆน้องๆโดยเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้ เปิดใจแสดงความเห็นเพื่อกำหนดอนาคตของพรรคเพื่อไทยเรา เพื่อกำหนดอนาคตของประเทศชาติบ้านเมืองของเรา เปิดใจเพื่อกำหนดอนาคตไทย เรามีเวลา2ชั่วโมงนะครับผมมั่นใจว่าใน2ชั่วโมงนี้เนี่ยพวกเราจะได้มีโอกาสได้รับฟังได้ร่วมคิดร่วมทำนะครับกันอย่างเต็มที่ในมุมมองต่างๆที่ทุกท่านอยากจะนำเสนอต่อพรรค ทุกท่านอยากจะเห็นอนาคตของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างไร เราเปิดเวทีในช่วงนี้ ช่วงบ่ายครับจะต้องขออนุญาตแบ่งทุกท่านออกเป็น3กลุ่ม 3กลุ่มใหญ่นะครับที่แบ่งผสมผสานกันไป ไม่เลือกที่จะเป็น